เนี่ย ชัด ชัดดีมากเลยอะ
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือแว่นอีกอันหนึ่งที่พี่ตัดมาแล้ว
ครับ
ที่ว่าใส่แล้วใส่แล้วเดินไม่โอเคเลย
แต่ใส่ ถ้าใส่ถ้าเราไม่เดินได้ถ้าลงเดินไม่ได้
อ่าโอเคเดี๋ยวผมเช็คแว่นนี้หน่อย
ถ้าเดินแล้วหวาม
ไม่ได้สมมติถ้าแว่นแว่นพวกสองเลนนี้ใส่แล้ว ต้องต้องเดินได้ครับ อันนี้เอ๊ะอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่นะ
มันเป็นตัวล่างป่ะ มันมีสองเลนตัวล่างนะ ใส่แล้วหวาม
พี่มองไอตัว สองเลนที่เป็นโค้งๆนี่พี่อาจจะดูไม่ถนัดหรือเปล่า
ใช่ใช่
พี่ชอบแบบงานงานเพราะตัวนี้มันเป็นตัวตรงๆตัวนี้เป็นตัวโค้ง
ถ้าถ้าถ้า ผมผมชอบเป็นจุด เป็นจุดเฉยๆกลม
ๆชอบเป็นแบบนี้มากกว่า
ๆไม่ใช่เป็นจุดเป็นจุดกลม
ชอบแบบนี้มากกว่าเหรอ
ๆอ่า
ชอบแบบโค้งๆนี้มากกว่า
แบบอ่าแบบกบงั้นนะ
ชอบมากกว่า
ใช่
อ่ะแล้วทำไมมันเดินแล้วมันเดินไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ถ้าลงจากรถปั๊บเหมือนขาลอยเลย
แล้วอันนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นทำไมพี่ไม่ใช้แบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นแต่มันมันไม่เจ็บ ตอนนี้มันไม่เจ็บ
ไม่แจ่ม
ใช่
อืม
มันมองไม่แจ่มถ้าอันนี้มองแจ่ม
อันนี้มันแค่เลนเป็นรอย
เราก็ว่าเราก็ว่าเราก็ว่าเลนมันเลนมันจะหมด อายุไงเพราะมันนานแล้วหลายปีแล้ว
อืม
ตก
พี่พี่มาจากที่ไหนเนี่ย
ชัยนาท
มาจากชัยนาทนะ
ใช่
มาตัดแว่นร้านผมจากนครปฐมเนี่ยนะถึงนครปฐมเนี่ย
ใช่ ใช่
พี่รู้จักร้านผมได้ไงเนี่ย
<laughs> ดูใน TikTok
โอ้โหโอเคขอบคุณพี่มาก
วนสามเที่ยว
วนสามเที่ยว จี พี เอสก็หลอกจนโหลงแล้วลงอีก
เนี่ย ทีนี้ ไปข้างหลังนู่นนะไปข้างหลังแล้วมานี้
โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมจะดูค่าสายตาที่เหมาะสมให้พี่แล้วกัน
ใช่
แว่นสองเลนเนี่ยเวลาตัดเสร็จแล้วแว่นสองเลนหรือ progressive เนี่ยเวลาตัดเสร็จแล้วต้องใส่เดินได้ใช้ชีวิตได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใส่แล้วเดินวุบวับวุบวับเนี่ยใช้ไม่ได้อืมอ่ะพี่
เดินแล้วจะตกบ่อไงนะ
อ่ะตกตกบอกอย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมดูค่าสายตาให้แล้วกัน เอ๊ะแต่จริงๆค่าสายตานี้ก็น่าจะเหมาะสมนะ เนี่ยนี่คือมองไกลมองไกลปกตินะ
ปกติอันเนี้ยที่มองไกลอันนี้ปกติ
ธรรมดาเลย
อ่าธรรมดา มองได้
อืม มา
แต่เดินจะเป็นไรป่ะอย่างเงี้ยไม่เป็นไรใช่ไหม
ลองดิลองลุกเดินเลยดิ
ไม่เป็นไร อ่าเดิน
ปกติดี
ปกติ ไอ้กูไว้เขาล่วง
กล้องแพนมานี้บ้างก็ได้
ปกติ
กล้องอ่ะ อืม แล้วอันเนี้ยมันระดับที่พี่สนถูกใจยัง
มองใกล้นะ
ใช่อันนี้มองใกล้อย่างเดียวมองไกลไม่ชัดแล้วครับ
ได้
นี่คือตรงที่พี่อยากให้มันชัดอะนะ
อ่าได้ เพราะผมไว้ดูไม้หน้ารถอย่างเดียว ที่เราขับก็ไม้หน้ารถจะขนาดนี้
พี่ใช้โทรศัพท์บ้างปะ
ไม่ใช้ ไม่ค่อยได้ดู
อ๋ออ่านก็เนี่ยสมมุติถ้าพี่ดูดูดูระยะอ่านหนังสือไปดูแบบสลากสลากต่างๆอะไรเงี้ยพี่
อ่า ถ้าดูดูอย่างนี้มันก็ดูได้ไง
ได้ไหม
อันนี้ได้
ได้อย่างนี้สบาย
อันนี้ก็ได้แต่ถ้าใกล้อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
ขนาดนี้ได้ ขนาดนี้ได้
เนี่ยดูไม่ได้สบายเลย
ขนาดนี้พาที่
คราวนี้คราวนี้ผมจะปรับไปให้พี่มองแบบใส่ใช้ชีวิตได้ไม่ไม่วูบวับเหมือนอันเนี้ย
แค่มองแค่พี่นี้ได้แต่ถ้ามองโทรทัศน์ไม่ได้
อ่านี่คือเลนล่างเลนมองไกลมีมีมีเลนของมันอยู่แล้วอันนี้คือมองใกล้ในระดับในระดับที่พี่
อ่า
อยากจะมองไง อ่าโอเคโอเคนี่ก็ได้ถ้ามองไกลก็ชัดแล้วอันนี้มองใกล้ก็ชัดแล้ว
อ่า
เออ อันนี้อันนี้พี่จะใช้กรอบเรแบนอันนี้
ครับเพราะอันนี้เบาหน่อยนะ
เอาเลนกลับไหม
เอากลับดิ
ไม่มีอะไรถอดเลนได้ทีนี้
ไม่
เนี่ย
มีน็อตไหมลูก
ไม่มีน็อต
เอากลับดิ ถอดไม่ต้องออกนะ
เป็นพวกนี้มันถอดถอดด้วยมือออกไหมไม่ต้องถอด
นะ
เออ
ปกติพวกเลน
พี่จะเอาเลนกลับเดี๋ยวผมจะถอดเลนเก็บไปพี่นี่
<laughs>
นี่จริงๆจริงๆมันมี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 ช่วงช่วงที่มีน็อตน็อตอยู่มีนะแต่อันนี้อันนี้ไม่มีน็อตตัวนั้นที่ที่ถอดได้
คือคืออันเนี้ยใส่แล้วมันหนัก
อืมอืม
มันปวดนี่ ปวดหู
กดหู
อ่ามันปวดหู
ใช้กรอบอันนี้นะ เลนเลนอะไรครับ
เลนที่ปรับแสงได้
เอาโต๊ะปรับแสงอ่าโอเคโอเค โอเคครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่อ่าโอเคครับ
วันนี้เสร็จนะ
วันนี้ไม่เสร็จแว่นอย่างเงี้ยมันมัน
เอาแล้วผมจะมาเอาเมื่อไหร่อีกเลย
เดี๋ยวผมส่งให้พี่ถึงบ้านเลย
อ้าวโอเค
อืมเนี่ยเพราะแว่นพี่เคยใส่สองเลน
ใช่
เนี่ยพี่ใส่แบบนี้เนี่ยให้ผมดูระดับตาหน่อยว่าสูงสูงต่ำแค่ไหน
เนี่ยมันได้
อ่าโอเคครับผมดูแล้วอ่าโอเคแค่นี้แล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจัดการให้พี่มาจากชัยนาท
อ่า
เดี๋ยวผมตัดลายตัดแว่นเสร็จสั่งเลนตัดเลนเสร็จผมส่งมาให้พี่ถึงหน้าบ้านเลย
โอเค
ส่งฟรี
โอเค
นี่โอเคครับพี่ขอบคุณครับ นะเรียบร้อย